และตอนนี้ผมอยู่ที่งาน The Success ครั้งที่ 23 ครับ เปลี่ยนเกมธุรกิจพลิกเป็นผู้ชนะโดยบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยมีผู้ร่วมงานกว่า 3,000 คนเลยล่ะ ภายในงานนะเขามีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ แล้วก็เปิดกลยุทธ์ในครึ่งปีหลังนี่แหละ หวังจะมัดใจ และก็ก้าวเข้าสู่เบอร์หนึ่งของตลาดครับ ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเป็นธุรกิจเครือข่ายหนึ่งเดียวในตลาดหลักทรัพย์ครับ บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไง ความตื่นเต้นและความประทับใจพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน
หมายแล้วลงมือทำอย่างเต็มร้อยได้ไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมสู้ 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 ตอนนี้มีใครอยากเป็นแบบเราหรือยังใครมีแล้วส่งเสียงขึ้นมา
นี่นะครับต้องบอกก่อนว่า Sweet Night ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เขาเปิดตัวในงานนี้เป็นที่แรกนะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเขาก็บอกสรรพคุณหลากหลายแล้วแหละ ที่จะมาช่วยในแก้ปัญหาในเรื่องของการนอนหลับหลับยากนอนไม่อิ่มที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้รับการรองรับจากเครื่องหมายการค้าหลากหลายอย่างเลย แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รางวัลด้วยนะ แล้วก็ในงานนะเขาบอกก่อนว่ายังมีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เกษตร สบู่ แล้วก็แป้งอีกด้วยผลิตภัณฑ์เนี่ยหลากหลายเลยจริงๆครับที่นี่ บอดี้เชียนะฮะเป็นสบู่ที่มีวิตามิน B1 แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวด้วย หลายคนเนี่ยสนใจเมื่อกี้ผมได้สัมผัสมาแล้วอะรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมจริงเนาะแล้วมันก็ได้จริงๆด้วย คือจริงๆบรรยากาศคนในงานเนี่ยเยอะมากนักธุรกิจเนี่ยเป็นการรวมตัวกันกว่า 3,000 คนเลย เขาบอกว่านอกจากคนไทยเนี่ยยังมีคนต่างชาติหรือว่าตลาด AEC อีกด้วย มีความประทับใจยังไงบ้างครับภายในงาน
คือทุกครั้งที่มาค่ะได้แรงบันดาลใจแล้วทุกครั้งที่มาค่ะได้
ครับ อืม
mindset ของการที่เราจะออกไปแล้วเราจะสร้างความสำเร็จทำยังไงเราจะประสบความสำเร็จแล้วก็เราได้เห็นคนที่แบบว่าเขาต่อสู้อะ
อืม ครับ
กว่าเขาที่จะก้าวขึ้นมากว่าที่จะประสบความสำเร็จเฮ้ยเขาต้องเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วเราก็ได้แบบเข้ามาในงานเนี้ยเราได้แรงบันดาลใจที่ว่ากลับที่จะออกไปทำ
อา
Successmore ให้ประสบความสำเร็จเหมือนคนที่เขามาแบ่งปันค่ะ
โอ้โฮ อยากจะส่งต่อยังไงบ้างครับว่าครั้งหน้าอยากจะเชิญชวนมางานนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็อยากเรียนเชิญเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง
ครับ
ซึ่งบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีโอกาสอยู่รอบตัวอยู่แล้ว
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะเห็นโอกาสแล้วจะเปิดใจเปิดประตูเปิดรับกับโอกาสนั้นไหมนะครับ
ครับ
ในครั้งหน้า The Success ครั้งที่ 24 จะเกิดขึ้นก็น่าจะไม่นานนี้
อืม ครับ
อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองตัดสินใจลองเข้ามาดูบรรยากาศภายในงานผมเชื่อว่า 1 วันเต็มๆอ่ะเพื่อนๆจะมีโอกาสได้อะไรแบบเยอะมาก
ครับผมเอาละเดี๋ยวผมขอตัวเดินไปดูข้างในก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันเนาะโอเคครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะครับภาพรวมของการจัดงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ The Success เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 23 แล้วสัมผัสได้ถึงพลังความหวังความฝันที่
เออ
ชัดเจนรวมถึงไฟปรารถนาที่จะออกไปแบบแบ่งปันเต็มที่เลย
ครับ
ครับ
โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากๆนะครับพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ครับคุณหมอ
ครับ
วันนี้ launch ออกมาเป็นยังไงบ้างฮะ
ผลิตภัณฑ์รายการใหม่ของเราชื่อ Sweet Night นะครับ
ครับ
ซึ่งเรารู้ว่าปัจจุบันนี้คนมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเยอะมาก ผลิตภัณฑ์ Sweet Night เนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับทำให้หลับได้สบายขึ้น หลับได้ลึกขึ้นตื่นเช้าขึ้นมาสดใสมากขึ้น
ครับ ครับผมก่อนจากกันวันนี้ครับอยากจะให้ส่งต่อถึงคนผู้ฟังแล้วก็คนผู้ดูตรงนี้ครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คุณค่าของ Successmore เนี่ยคือคุณค่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ทุกคนที่มาที่นี่จะอยู่แบบมีความหวังมีความฝันมีไฟปรารถนา และรู้ว่าสิ่งที่เราจะออกไปทำเนี่ยมันมีความหมายความสำคัญพิเศษกับคนอีกหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านคนนะครับ นี่คือพันธกิจของพวกเราที่นี่ชาว Successmore นั่นก็คือพันธกิจช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนหลักล้านคนให้เป็นจริง
ครับผมครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
ทุกประเทศเลย ปรบมือให้กับตัวเองซึ่งเป็นฮีโร่ในวันนี้ และจะเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในวันข้างหน้า
และทั้งหมดนี้ก็คืองาน The Success ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับภาพบรรยากาศความประทับใจความสำเร็จและในงานเนี่ยเขายังชูกลยุทธ์อีกด้วยว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเขาจะไปในทิศทางไหนที่สำคัญเลยเด็ดมากๆกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับและที่สำคัญเลยมากกว่านั้นก็คือผมมาวันนี้เนี่ยรู้สึกอิ่มเอมใจมากๆได้ทั้ง mindset ดีๆเพื่อนดีๆสังคมดีๆและที่สำคัญเลยนะครับแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมที่พร้อมกับไปทำงานวันนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าผมจะพาไปที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เลยนะครับสวัสดีครับ